หมุนกังหันเปลื่ยนดวงที่ไทยไม่ต้องบินไกลไปถึงฮ่องกงค่ะ วันนี้พาไปเที่ยววัดทิพย์วารีค่ะ ไหว้ขอพรองค์เทพมังกรเขียวและเทพกังหันค่ะ
เข้าแถวกินอะไรกันนะ
ดูดิเขาขายอะไร
ขาไปมองไว้ก่อนขากลับจะพาแวะชิมค่ะ และพาแวะกินก๋วยเตี๋ยวไก่มาระเจ้าเก่าดีโอด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่บนรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที สายสีน้ำเงินนะคะ วันนี้ขึ้นจากสถานีบางโพค่ะ เพื่อที่จะไปลงสถานีสามยอดนะคะ มาถึงสถานีสามยอดแล้วค่ะ เราจะออกทางประตูสามค่ะ
ผมไปดูแผนที่
ก็ดีเหมือนกัน
เนาะ
แผนที่แสดงสถานที่ท่องเที่ยวบริเวณใกล้เคียงโดยรอบ เอ็ม อาร์ ที สถานีสามยอดค่ะ ออกทางประตูไหนเราจะเที่ยวสถานที่ใดก็มีบอกหมดเลยนะคะ
ทางไหนจ๊ะ
ทางนี้
เดินออกมาเราจะเลี้ยวขวานะคะ แล้วเดินไปนิดหน่อยค่ะ เดินไปประมาณไม่เกิน ห้าร้อย เมตรนะคะ หรือประมาณ เจ็ด นาทีค่ะ เดี๋ยวเราจะข้ามไปฝั่งดิโอลด์สยามพลาซ่าค่ะ
เราข้ามตรงนี้มา
มีแต่ข้ามแบบรีบๆทำไม่ทัน
มันหมดเวลาพอดี
เราข้ามมาฝั่งดิโอลด์สยามพลาซ่าแล้วนะคะ
เข้าแถวกินอะไรกันนะ มีแต่คนในนี้ทั้งนั้นเลย
ก็ดูดิเขาขายอะไร จริงเหรอ ดูดิ
ร้านนี้คนเข้าแถวเยอะมากเลยค่ะ ส่วนมากเป็นชาวต่างชาตินะคะ เรามองไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวขากลับเราจะแวะทานร้านนี้ด้วยกันค่ะ
ถึงแล้วนั่นน่ะเลี้ยวโค้งนะ
น่าจะเป็นร้านแบบว่า
เดินตรงมาเรื่อยๆนะคะ ด้านหน้าเราเป็นถนนตรีเพชรนะคะ หัวมุมนี้เป็นศาลาเฉลิมกรุงค่ะ
ถึงแล้ววัด ถึงวัดแล้ว
ไหน
นั่นน่ะประตูทางเข้า
ยืนอยู่ด้านหน้าศาลาเฉลิมกรุงเราก็จะมองเห็นทางเข้าวัดทิพย์วารีแล้วค่ะ เราเดินไปกันต่อเลยค่ะ
นะ
สั่งก๋วยเตี๋ยวไก่นี่แหละ
จริงเหรอ
แถวนี้มีก๋วยเตี๋ยวไก่มาระเจ้าดังด้วยค่ะ ขากลับเราจะแวะชิมด้วยกันค่ะ
ใช่
เพราะว่าจะขับผ่านตอนเลี้ยวกลับบ้านเฉยๆแต่ไม่รู้จักว่าคืออะไร
อ๋อ ชัดไหม
นั่นวัดอยู่ขวามือใช่ไหม
ใช่
วัดอยู่ขวามือนะคะ เดี๋ยวเราจะข้ามถนนบริเวณนี้ค่ะ
ไปดิ
ข้ามถนนมากันแล้วนะคะ วัดทิพย์วารีอยู่ในซอยทิพย์วารีค่ะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปนิดหน่อยก็ถึงแล้วค่ะ
ไหน พื้นอะไรสวย
พื้นดูสะอาดตาพื้นที่เขาทำนะ
อ๋อ
เราถึงวัดแล้วค่ะ ประตูทางเข้าสวยมากเลยค่ะ เหมือนวัดไปฮ่องกงเลยค่ะ สองฝั่งจะมีรายละเอียดสำหรับท่านที่แก้ปีชงนะคะ วัดทิพย์วารีเป็นวัดเก่าในย่านนี้ค่ะ มีอายุกว่าหลายร้อยปีแล้วนะคะ มีหลายท่านแวะเวียนมากราบไหว้ค่ะ เพราะมีความเชื่อว่าองค์เทพเจ้าณวัดแห่งนี้เปลี่ยนดวงชะตาจากร้ายให้กลายเป็นดีค่ะ
ใช่
เดินขึ้นไปด้านบนด้วยกันค่ะ มีบันไดพญานาคเดินไปชั้นบนกราบไหว้องค์เทพเจ้าต่างๆด้วยกันค่ะ เราเดินขึ้นมาแล้วนะคะ ภายในวัดทิพย์วารีก็ประมาณนี้นะคะ เป็นวัดจีนที่สวยงามอีกสถานที่หนึ่งค่ะ ขวามือก็จะเป็นที่บูชาวัตถุมงคลนะคะ ซ้ายมือก็เป็นบริเวณจุดกราบไหว้ขอพรค่ะ
ที่เราต้องทำยังไง คือตรงไหนอะ วิธีปฏิบัติการเป็น
ธูปเทียนและชุดสักการะบูชาก็จะอยู่ด้านในนะคะ เทียบแดงสำหรับท่านที่แก้ปีชงก็อยู่ด้านในเช่นกันค่ะ
ส่วนธูปเทียนเอาฝั่งนู้น เทียนตรงนู้นอ่ะ มุมนู้นใช่ไหมคะ
ท่านใดต้องการแก้ปีชงเทียบแดงราคาชุดละหนึ่งร้อยบาทนะคะ และเราก็มานั่งกรอกตรงนี้ค่ะ ก็จะมีตัวอย่างให้เราดูนะคะ พร้อมทั้งขั้นตอนวิธีการแก้ปีชงค่ะ ชุดกราบไหว้สักการะขอพรก็อยู่บริเวณนี้นะคะ ท่านใดจะสักการะขอพรแบบใดก็สอบถามทางเจ้าหน้าที่ได้ค่ะ จุดธูปเทียนบริเวณนี้ค่ะ บริเวณนี้วางของไหว้ค่ะ จากนั้นเราก็นำธูปไปปักบริเวณจุดต่างๆค่ะ เราจะปักธูปกราบไหว้สามจุดด้วยกันค่ะ จุดที่หนึ่งไหว้ฟ้าดินนะคะ ปักธูปสามดอกค่ะ จุดที่สองไหว้เทพมังกรเขียวค่ะ และจุดที่สามไหว้องค์เทพเจ้าทุกองค์ค่ะ ถัดมาเติมน้ำมันตะเกียงค่ะ ตะเกียงก็มีทั้งด้านซ้ายและด้านขวานะคะ แล้วเข้าไปด้านในกราบไหว้ขอพรองค์เทพเจ้าต่างๆด้วยกันค่ะ เดินเข้ามาเราก็กราบไหว้ขอพรองค์พระประธานสามองค์ด้วยกันค่ะ เดินมาด้านขวามือเราก็กราบไหว้ขอพรองค์เจ้าแม่กวนอิมพันกรค่ะ ถัดมาไหว้ขอพรองค์เจ้าแม่ทับทิมค่ะ เดินเข้ามาด้านในอย่าลืมไหว้องค์แปะกงนะคะ หรือจะไหว้ขอพรองค์เจ้าแม่ทับทิมแบบใกล้ๆก็ได้ค่ะ ด้านหน้านี้เราไหว้ขอพรอดีตท่านเจ้าอาวาสณวัดแห่งนี้ค่ะ ถัดมาองค์เทพมังกรเขียวค่ะ หลายท่านมาสักการะบูชาและทำพิธีแก้ชงค่ะ เชื่อว่าเป็นผู้ปกปักรักษาน้ำทิพย์ประจำวัดค่ะ ช่วยคุ้มครองดวงชะตาเปลี่ยนร้ายกลายเป็นดีค่ะ ไหว้ขอพรด้วยกันค่ะ ถัดมาไหว้ขอพรองค์ท้าวเวสสุวรรณค่ะ เดินออกมาบริเวณด้านนอกค่ะ ไฮไลท์ที่นี่ก็คือหมุนกังหันเปลื่ยนดวงนะคะ เดี๋ยวเราไปหมุนกังหันเปลื่ยนดวงด้วยกันค่ะ
อ๋อตรงนี้เหรอ
ท่านใดแก้ปีชงก็นำเทียบแดงมาทำตามขั้นตอนบริเวณนี้ได้เลยค่ะ ถัดมาใกล้กันองค์เทพเปลี่ยนดวงค่ะ หรือเทพกังหันค่ะ เชื่อว่าสายมูต้องรู้จักวัดกังหันในฮ่องกงเป็นอย่างดีนะคะ แต่เราไม่ต้องบินไปไกลจนถึงฮ่องกงก็มีเทพกังหันค่ะ ซึ่งเป็นเทพเจ้าช่วยในเรื่องเปลี่ยนดวงจากร้ายกลายเป็นดีค่ะ เดี๋ยวเรามาหมุนกังหันด้วยกันค่ะ
หนูหมุนที่บ้านทุกวันเลยแล้วหนูก็นี่ นี่มาจากวัดแชกงหมิวนะ
ไม่บอกดิ
ตั้งจิตอธิษฐานและหมุนกังหันหนึ่งรอบค่ะ หมุนวนตามเข็มนาฬิกาค่ะ ถัดมาบ่อน้ำทิพย์หรือน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดค่ะ และเกือบลืมค่ะ พาไปไหว้ขอพรเทพอุ้มสมและพระแม่ธรณีค่ะ เทพอุ้มสมช่วยเรื่องความรักและเมตตามหานิยมค่ะ วันนี้อิ่มบุญอิ่มใจค่ะ อาจไม่ต้องบินไกลไปถึงต่างประเทศค่ะ ก็สามารถสักการะขอพรองค์เทพเจ้าต่างๆได้ค่ะ หมุนกังหันเปลื่ยนดวงเหมือนได้ไปต่างแดนเลยค่ะ แวะมาเที่ยวมาสักการะองค์เทพเจ้าสถานที่แห่งนี้กันได้นะคะ ด้านนอกฝนตกนะคะ แต่เดี๋ยวเราจะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวไก่มะระค่ะ เจ้าเก่าเจ้าดังในย่านนี้ค่ะ ยืนถ่ายรูปตรงนี้วิวสวยมุมดีมากเลยค่ะ เราจะเดินไปร้านก๋วยเตี๋ยวไก่มะระประมาณสี่นาทีนะคะ เดินตรงไปจากบริเวณหน้าวัดค่ะ แล้วเลี้ยวขวานิดนึงค่ะ ก็ถึงเลยค่ะ เราเดินมาถึงร้านแล้วค่ะ เดี๋ยวรอคิวแป๊บนึงนะคะ ตอนนี้เราก็ได้คิวและสั่งมาเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้เป็นเส้นใหญ่ต้มยำกับบะหมี่ต้มยำนะคะ เครื่องแน่นๆเลยค่ะ ผักก็จะมีผักตำลึงแล้วก็มะระตุ๋นให้ค่ะ เรามาชิมไปด้วยกันค่ะ อร่อยจนไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยนะคะ กากหมูที่นี่เขาบอกเลยว่าอร่อยมากเลยค่ะ อร่อยจนต้องสั่งเพิ่มเลยค่ะ ส่วนน้ำซุปก็อร่อยกลมกล่อมมากค่ะ สั่งกากหมูเพิ่มมาค่ะ กากหมูที่นี่กรอบอร่อยค่ะ หอมน้ำมันเจียวค่ะ อร่อยและอิ่มมากเลยค่ะ ตอนนี้เราก็เดินกลับทางเดิมนะคะ ลืมบอกไปว่าก๋วยเตี๋ยวเมื่อกี้ถ้วยละห้าสิบบาทนะคะ เดินย่อยกันค่ะ ถึงอิ่มยังไงเราก็ต้องแวะอีกร้านนึงค่ะ ร้านที่อยู่ติดกับ เอ็ม อาร์ ที สถานีสามยอดนะคะ ตอนขามาที่คนเข้าแถวกันเยอะๆเลยค่ะ ส่วนมากก็จะมีแต่ชาวต่างชาตินะคะ เดี๋ยวเราไปแวะชิมก่อนกลับกันค่ะ
ต้องไปต่อคิวใช่ไหม
ถึงร้านแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปแวะชิมด้วยกันค่ะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่ามีเมนูอะไรบ้างค่ะ เดี๋ยวไปดูด้วยกันเลยค่ะ ร้านปิดบ่ายสองครึ่งนะคะ เรามาก็รอคิวนิดหน่อยค่ะ
ปอนอ่ะปอนใหญ่
แอบมองในตู้กล่องสีเหลืองเป็นเค้กกล้วยหอมโบราณค่ะ กล่องสีส้มก็เป็นเค้กส้มสดค่ะ ชื่อร้านออนล็อกหยุ่นนะคะ เป็นสไตล์อาหารเช้าค่ะ แบบ American breakfast ค่ะ มีขนมปังชากาแฟค่ะ เราเข้าไปดูบรรยากาศข้างในกันค่ะ ได้คิวพอดีเลยค่ะ อันนี้เป็นเมนูนะคะ เดี๋ยวเราจะสั่งอาหารกันค่ะ
เอาน้ำอะไรไหม
ตอนนี้เราสั่งอาหารและน้ำแล้วนะคะ อันนี้เป็นนมเย็นค่ะ เดี๋ยวเราดูอาหารที่เราสั่งกันค่ะ
ถามว่าทำไมถึงชื่อนี้เขาถามว่ามันเก่าแก่
เขาบอกว่า
<laughs> ไม่ใช่ดิเพราะเพราะอะไรที่มาของมัน
เป็นชื่อเก่าแก่ของเขา
แก่
น้ำชาแบบร้อนๆนี่เสริมให้ฟรีนะคะ กลิ่นชาหอมมากเลยค่ะ ชิมนมเย็นกันค่ะ สั่งแบบหวานน้อยนะคะ
เนี่ยแต่ชื่อสลับ
เมื่อกี้สั่งช็อกโกแลตได้ปะ
อาหารก็ทยอยมาเสิร์ฟแล้วค่ะ ภายในร้านคนจะแน่นมากเลยนะคะ ที่ต่อคิวด้านนอกก็ยังมีอีกหลายคิวค่ะ
คนแล้วก็ใส่ซอสใส่อะไรไหม
กี้นี่ไง
วันนี้เราสั่งขนมปังปิ้งเนยนมค่ะ แล้วก็ขนมปังสังขยาค่ะ แล้วก็ไข่กวนพร้อมท็อปปิ้งสามอย่างค่ะ
เนยหอมไหม อืมนุ่มเหรอ หอมอร่อย เฮ้ยเอาสั่งนี้มาด้วยเหรอ
บอก นี่ไงก็สังขยาถามว่าเมื่อกี้เราสั่งเนยช็อกโกแลตได้ปะกูเครียดอยู่นะ <laughs> ไม่ได้สั่งใช่ไหม
กินทั้งวันนะวันนี้
เปรี้ยวน้อยพริกน้อยมะเขือเยอะ
เปรี้ยวน้อยพริกน้อยมะเขือเยอะคุณลุงมาผสมน้ำจิ้มให้ค่ะสำหรับไข่กวนและท็อปปิ้งสามอย่างนี้ค่ะ
สีเขาแบบสีแบบไอ้นี่มากเลยนะ
รสชาติเป็นไงอะ นี่ไงสังขยา มันหวานน้อยเนาะ
แต่มันไม่ใช่ชาไทยอ่ะ
มันเป็นเหมือนสังขยาโบราณที่เขาใส่ในโตเกียวอ่ะ
สั่งเข้ามาแล้วนะ
จ้า
ที่มันคือแค่มันคือสังขยา แต่มันไม่ใช่ใบเตยแล้วก็ไม่ใช่ชาไทยใช่ไหม มันอบควันเทียน
คุณลุงและคุณป้าเจ้าของร้านใจดีมากๆและเป็นกันเองด้วยค่ะ สอบถามเค้กกล้วยหอมมาให้นะคะ ทั้งเค้กกล้วยหอมและเค้กส้มสดกล่องละหกสิบห้าบาทค่ะ ซื้อกลับบ้านกันได้นะคะ เป็นเค้กโบราณค่ะ
ขนมปังนุ่มมากที่นั่งมานานแล้วยังไม่แข็งเลยปกติมันจะแข็ง อืม
ตอนนี้อิ่มมากเลยค่ะ ทุกเมนูอร่อยมากจริงๆเลยค่ะ
เดี๋ยวดูกิน
ผ่านมาทาง เอ็ม อาร์ ที สถานีสามยอดก็แวะมาทานกันได้นะคะ ขอบอกเลยว่าอร่อยมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้ฝนตกหนักมากเลยค่ะ อย่าลืมแวะมาเที่ยววัดทิพย์วารีนะคะ มาหมุนกังหันเปลี่ยนดวงและไหว้องค์เทพเจ้าต่างๆกันค่ะ วันนี้อิ่มบุญอิ่มใจและอิ่มท้องมากๆเลยค่ะ ไว้ครั้งหน้าไปเดินเที่ยวด้วยกันอีกนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ